ตอนนี้เรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่มันคือความเป็นจริงที่กำลังเข้ามาปรับเปลี่ยนโครงสร้างตลาดแรงงานของเราในปัจจุบันเลย คือข้อมูลล่าสุดที่วิเคราะห์กันเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่า ผลกระทบของ เอ ไอ มันไปไกลกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะมากครับ มันกระทบตั้งแต่งานทั่ว ๆ ไปในออฟฟิศไปจนถึงอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญสูง ๆ เลยทีเดียว
โอเคครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาดูกันในครั้งนี้ ก็จะไล่เรียงไปตามนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมผลกระทบของ เอ ไอ ต่อสายอาชีพต่างๆ ก่อน แล้วค่อยๆ เจาะลึกไปทีละกลุ่ม ตั้งแต่งานธุรการและงานบริการ ไปดูที่กลุ่มอาชีพทักษะสูง ตามด้วยงานบริหารและความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ภาคการผลิตกับโลจิสติก ก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อสังเกตและภาพรวมทั้งหมดครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมกว้างๆกันก่อนเลย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่าพวกระบบอัตโนมัติ มันจะเข้ามาแทนที่แค่งานที่ทำซ้ำๆ งาน routine เป็นหลักใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็นยุคของ เอ ไอ เนี่ย ความเชื่อนั้นอาจจะไม่จริงเสมอไปแล้วละครับ เพราะว่าผลกระทบของมันเนี่ยมันกว้างกว่าที่เราเคยคาดกันไว้มากเลย เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นด่านหน้าเลยที่เจอกับการเปลี่ยนแปลงนี้โดยตรง ก็คืองานในสายธุรการแล้วก็งานบริการลูกค้าเนี่ยแหละครับ เหตุผลก็เพราะว่างานกลุ่มนี้มีขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจน มันเลยเป็นอะไรที่ เอ ไอ อะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทำงานแทนได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ทำได้ดีด้วย
อย่างตำแหน่งงานที่เห็นบนสไลด์นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคัดแยกเอกสาร งานคีย์ข้อมูล หรือแม้กระทั่งการจัดตารางนัดหมาย คือสมัยก่อนเนี่ยงานพวกนี้ถือเป็นงานหลักของฝ่ายธุรการเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ระบบ เอ ไอ มันจัดการงานพวกนี้ได้หมดเลย แถมยังทำได้เร็วกว่าและแม่นยำกว่าด้วย แน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงสร้างตำแหน่งงานในออฟฟิศแบบที่เราเห็นกันอยู่
เช่นเดียวกันเลยครับกับงานฝั่งบริการลูกค้า เดี๋ยวนี้เราจะเห็นพวกแชทบอทอัจฉริยะ หรือผู้ช่วยเสมือนเข้ามาทำงานส่วนนี้เยอะขึ้นมาก มันกำลังเปลี่ยนวิธีการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าไปเลยนะครับ อย่างในวงการโทรคมนาคมเนี่ยชัดเจนมาก เอ ไอ สามารถตอบคำถามพื้นฐาน แก้ปัญหาเบื้องต้นให้ลูกค้าได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มันก็เลยทำให้ความจำเป็นที่จะต้องมีพนักงานในส่วนนี้ลดลงไป
เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนะครับ ลองดูตัวเลขนี้ครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขจริง ๆ ที่บริษัทใหญ่อย่าง Salesforce สามารถลดจำนวนทีมบริการลูกค้าลงได้นะครับ หลังจากที่เขาเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนให้เห็นสเกลของการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทีนี้ครับเราจะมาดูในประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะเหนือความคาดหมายของหลาย ๆ คนเลย เพราะว่าข้อมูลมันชี้ชัดเลยว่า เอ ไอ ไม่ได้กระทบแค่งานพื้นฐานนะครับ แต่มันกำลังส่งผลไปถึงกลุ่มอาชีพที่ต้องใช้ทักษะสูง ๆ กลุ่มคนที่เรียนมาสูง ๆ รายได้ดี ๆ ด้วย ซึ่งอันนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่มันสวนทางกับความเข้าใจเดิม ๆ ของเราเลย ข้อความนี้ก็สรุปได้ตรงประเด็นมากเลยครับ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า
ไอความเชื่อเดิมๆที่ว่าระบบอัตโนมัติจะกระทบแค่แรงงานทักษะต่ำเนี่ย ในยุคของ เอ ไอ ภาพนั้นมันอาจจะไม่ใช่ภาพที่สมบูรณ์อีกต่อไปแล้ว
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ก็คือในแวดวงกฎหมายตอนนี้มี เอ ไอ อย่าง Ross ที่สามารถค้นคว้าข้อมูลทางกฎหมายที่ซับซ้อนมากๆ ได้เร็วกว่าทนายที่เป็นคนจริงๆเสียอีก งานแบบนี้ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของทนายจบใหม่หรือผู้ช่วยทนายที่ต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะครับ พอมี เอ ไอ เข้ามาแน่นอนว่ามันก็กระทบตำแหน่งงานกลุ่มนี้โดยตรง
หรือถ้ามาดูในฝั่งการเงิน ตัวเลขนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือตัวเลขที่ เจ พี Morgan ลดความต้องการนักวิเคราะห์รุ่นเล็กไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เขาเอาพวก large language models มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินที่มันซับซ้อนมากๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเยอะมากนะครับ ข้ามมาดูในวงการแพทย์กันบ้าง แม้แต่งานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาก ๆ อย่างรังสีวิทยาเนี่ย ตอนนี้อัลกอริทึมของ เอ ไอ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า มันมีความแม่นยำสูงมากในการวินิจฉัยโรคบางอย่าง อย่างเช่นการวินิจฉัยมะเร็งเต้านมจากภาพสแกน ในบางเคสเนี่ยความแม่นยำของมันสูงกว่ารังสีแพทย์ที่เป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไป
โอเคครับ ทีนี้เราลองมาขยับมาดูในส่วนที่เอ่อหลาย ๆ คนอาจจะเคยคิดว่าเป็นพื้นที่ของมนุษย์เท่านั้น นั่นก็คืองานบริหารจัดการ แล้วก็งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ เอ ไอ ก็กำลังเริ่มเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้แล้วเหมือนกันครับ
มันมีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่าการจัดการด้วยอัลกอริทึมหรือ algorithmic management นะครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้ เอ ไอ เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการเลย ตั้งแต่การสกรีนเรซูเม่วิเคราะห์ผลงานของพนักงาน ไปจนถึงการจ่ายงานอัตโนมัติ ซึ่งมันก็กำลังเข้ามาเปลี่ยนบทบาทของผู้จัดการที่เป็นคนไปเลยครับ แล้วก็มีเคสจริง ๆ เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างที่ Amazon เนี่ยเขาลดจำนวนผู้จัดการฝ่ายโลจิสติกลงไปได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ หลังจากที่เอาโปรแกรม เอ ไอ ที่ชื่อว่า Project Amelia เข้ามาช่วยจัดตารางงานในคลังสินค้านี่แหละครับ พอมาดูฝั่งงานสร้างสรรค์บ้าง อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่เลย ตอนนี้ generative เอ ไอ มันสามารถสร้างเนื้อหาได้สารพัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบทความข่าว หรือแม้กระทั่งสคริปต์หนัง ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีที่เรียกว่า Digital Replicas ก็สามารถสร้างภาพจำลองของนักแสดงขึ้นมาบนจอได้เลย ซึ่งอันนี้ก็กระทบอาชีพนักแสดงโดยตรงเลยครับ แน่นอนว่าพอเทคโนโลยีมันไปเร็วขนาดนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวจากฝั่งคนทำงานแล้วครับ อย่างที่เห็นเป็นข่าวใหญ่เลยก็คือสหภาพนักแสดงฮอลลีวูดหรือ แซก เอ เอฟ ที อาร์ เนี่ยเขาต้องออกมาเรียกร้องให้มีมาตรการคุ้มครองนักแสดงจากการที่ภาพลักษณ์ดิจิทัลของพวกเขาถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
หัวข้อถัดไปเราจะมาดูกันในภาคส่วนที่จริง ๆ แล้วก็คุ้นเคยกับระบบอัตโนมัติมานานแล้วนะครับ นั่นก็คือภาคการผลิตแล้วก็โลจิสติก แต่ความแตกต่างในวันนี้ก็คือ เอ ไอ มันเข้ามาทำให้ระบบอัตโนมัติพวกนี้มันฉลาดขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งมันก็ยิ่งเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นไปอีกครับ
คือการมีหุ่นยนต์ในโรงงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยใช่ไหมครับ แต่หุ่นยนต์ยุคใหม่ที่มันถูกควบคุมด้วย เอ ไอ เนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ พวกมันสามารถเดินไปมาในคลังสินค้าได้เอง จัดการสต็อกสินค้าได้เอง ซึ่งมันก็แน่นอนว่ายิ่งลดความจำเป็นในการใช้แรงงานคนในส่วนปฏิบัติการลงไปอีก เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไล่ดูผลกระทบในแต่ละส่วนกันมาแล้ว ตอนนี้เราจะมาลองสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น ทั้งในแง่ของประเด็นหลักๆ แล้วก็ผลกระทบที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มคนครับ
ทีนี้มีประเด็นสำคัญมากที่เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างการแทนที่กับการเสริมศักยภาพ การแทนที่ก็คือ เอ ไอ เข้ามาทำงานนั้นๆ แทนคนไปเลย อย่างเช่นงานคีย์ข้อมูล ส่วนการเสริมศักยภาพคือ เอ ไอ เข้ามาเป็นผู้ช่วยทำให้คนทำงานได้ดีขึ้น เก่งขึ้น การแยกแยะสองอย่างนี้ออกจากกันได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในการมองภาพอนาคตของการทำงานเลยครับ
และอีกประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลชี้ให้เห็นแล้วก็น่ากังวลไม่น้อยเลยก็คือ ความเสี่ยงจาก เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้กระทบทุกคนเท่ากันครับ อย่างเช่นในประเทศรายได้สูง กลุ่มแรงงานหญิงจะมีความเสี่ยงสูงกว่า เพราะส่วนใหญ่ทำงานในสายธุรการและบริการ ซึ่งเป็นกลุ่มที่โดนกระทบก่อน หรือถ้าดูในสหรัฐอเมริกา กลุ่มแรงงานผิวดำก็จะเจอกับความเสี่ยงจากการถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติสูงกว่ากลุ่มอื่น ซึ่งมันก็สะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างที่มีอยู่เดิม ให้ชัดขึ้นไปอีกครับ
ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดอีกครั้งนะครับก็คือ หนึ่ง เอ ไอ เนี่ยมันส่งผลกระทบกับงานทุกระดับทักษะเลย ไม่ใช่แค่ทักษะพื้นฐาน สอง แม้แต่งานทักษะสูงรายได้ดีก็โดนผลกระทบนี้อย่างมีนัยสำคัญ สาม งานที่เคยคิดว่าเป็นของมนุษย์แน่ๆ อย่างงานบริหารและความคิดสร้างสรรค์ก็กำลังถูกทำให้เป็นอัตโนมัติ และสุดท้าย ผลกระทบที่ว่ามาทั้งหมดนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกันในทุกกลุ่มคนครับ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมานะครับก็อาจจะพอสรุปได้ว่า การเข้ามาของ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีธรรมดาธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันคือปัจจัยพื้นฐานที่กำลังเข้ามาปรับเปลี่ยนโครงสร้างของตลาดแรงงานทางระบบเลย ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อธรรมชาติของงาน แล้วก็ทักษะที่จำเป็นในอนาคตด้วยครับ ดังนั้นการทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง